ยทุกคนคลิปนี้ยีราฟเข้ามาในรถให้เราป้อนอาหารได้ด้วยนะ ไม่น่าเชื่อเลยอะยีราฟเข้ามาในรถได้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราจะมาป้อนอาหารยีราฟที่ซาฟารีพาร์คกาญจนบุรี เสือเบบี้นอนสบายเลยนะคะทุกคน เราจะขึ้นรถกันเพื่อไปป้อนอาหารยีราฟ เราขึ้นมาบนรถแล้วเตรียมพร้อมแล้วนะคะทุกคน น้องซูกัสตื่นเต้นมากๆเลย
FC จำได้ FC จำได้
รถเข้ามาข้างในแล้วเราก็เจอกวางเลย กวางเห็นแครอทก็วิ่งมาหาซูกัสเลยนะคะทุกคน กวางชอบกินแครอทแล้วน้องซูกัสอะชอบกินแครอทหรือเปล่า
ลูกชอบกินแครอทมากๆค่ะ แครอทมีประโยชน์และก็อร่อย
เรียกสิลูก เรียกดิ มานี่มานี่มานี่อ้าวกิน
นิดหน่อยพอนะนิดหน่อยพอ
งามอ่ะไปแล้วไปแล้ว
ครับ
งามสนุกไหมสนุกไหม ชอบไหม ชอบค่ะ
วันนี้ลูกค้าเยอะ
คุณแม่ก็เพิ่งรู้นะคะว่ากวางอะชอบกินแครอทมากๆเลย กวาง